สวัสดีเราชื่ออุ๋ย อาจารย์ให้ทำคลิปอธิบายทักษะการว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์และท่ากรรเชียง จะเป็นยังไงนั้น พวกเราไปชมกันเลยค่ะ ต้องเกริ่นก่อนว่าในการว่ายน้ำทุกๆท่า ไม่ว่าจะเป็นท่าฟรีสไตล์ ท่ากรรเชียง ท่ากบ หรือท่าผีเสื้อ เราจะเริ่มเรียนการเตะขาเป็นอันดับต้นๆ เพราะว่าการเตะขาเป็นสิ่งจำเป็นที่สุดในการว่ายน้ำ เราจะมาอธิบายการเตะขาท่าฟรีสไตล์ หากคุณยังไม่เคยว่ายน้ำ เริ่มแรกเราจะเริ่มเตะขาท่าฟรีสไตล์โดย เราจะนั่งที่ขอบสระ การเตะขามีอยู่สองหลัก เราต้องเหยียดขาให้ตรง และเหยียดปลายเท้า ไม่งอเข่า ถ้าเรางอเข่าเยอะ มันจะทำให้เราจม ถ้าชินแล้วลำดับต่อไปจับโฟมเตะขา ใช้มือสองข้างจับโฟมข้างบน และเหยียดแขนตรง จากนั้นจะเตะขาเหมือนที่ทำมา อย่าลืมนะคะ งอแขนเท่ากับจม พอฝึกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ จากนั้นเราจะเอาการดำน้ำเป่าลมมาใช้ วิธีทำก็คือ ก้มหน้าสายตามองพื้น จากนั้นจะเตะขา หายใจออกทางจมูกเวลาอยู่ใต้น้ำ โดยใช้คำว่า ถ้าต้องการหายใจก็แค่เงยหน้าแล้วหายใจเข้าลึกๆหนึ่งครั้ง พอหายใจเสร็จแล้วก็ก้มหน้ากลับที่เดิมค่ะ การว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์เบื้องต้น หากยังไม่เคยว่ายท่าฟรีสไตล์ เราจะเริ่มว่ายท่าฟรีสไตล์โดยใช้โฟมนะคะ มือสองข้างจับโฟมด้านล่าง เหยียดแขนให้ตรง หมุนแขนเป็นวงกลมสองครั้ง จากนั้นก็หายใจ ดึงแขนสายตาเรามองที่พื้นค่ะ ถ้าชินแล้วก็ทำแบบไม่ใช้โฟมนะคะ สู้ๆค่ะ ลำดับแรกใช้อุปกรณ์ช่วย ใช้โฟมในการฝึกหายใจ ขั้นตอนมีดังนี้ค่ะ มือหนึ่งจับข้างบน อีก อีกมือจับข้างล่าง ก้มหน้าดูพื้นแล้วเตะขา พอเราต้องการหายใจนะคะ เราจะเอียงหน้าไปข้างๆ โดยวางหูบนหัวไหล่ หายใจ แล้วก้มหน้าลง ทำแบบนี้ซ้ำๆค่ะ หลังจากนั้นถ้าเราต้องการหายใจข้างๆแล้วเนี่ย เราก็แค่พลิกหน้าและเอาหูวางบนหัวไหล่ข้างที่แขนอยู่บนของโฟมค่ะ สมมุติว่าถ้าแขนขวาของเรานะคะ อยู่บนอยู่บนของโฟม เราก็เอาหูขวาของเราค่ะ วางไว้ที่หัวไหล่ขวาของเรา ถ้าแขนซ้ายก็เอาหูข้างซ้าย วางไว้ที่หัวไหล่ข้างซ้ายของเราค่ะ จุดประสงค์ที่ทำแบบนี้นะคะ ฝึกให้หายใจข้างๆค่ะ เราพลิกหน้าเพื่อมาหายใจนะคะ ไม่ใช่มาดูคนเดินข้างๆ จะเริ่มจากการเตะขาก่อน เพราะการเตะขาเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การเตะขาท่ากรรเชียงนะคะ จะอธิบายก่อนนะคะว่า ท่าเตะขาท่ากรรเชียงนี้ ก็คือการเตะขาท่าฟรีสไตล์แบบนอนหงายนั่นเอง โดยมีวิธีการเตะขาท่ากรรเชียง โดยแบ่งเป็นสามเลเวลค่ะ เลเวลแรกคือกอดโฟม เลเวลที่สองจับโฟมด้านล่าง และเลเวลที่สามแบบไม่มีโฟมค่ะ ขั้นแรกนะคะ เตะขาท่ากรรเชียงกอดโฟมมาไว้ที่อก แล้วนอนหงายเตะขา หลักการเตะขาเหมือนท่าฟรีสไตล์เลย คือเหยียดขาให้ตรง แล้วก็เหยียดปลายเท้า และเวลาเราเตะต้องเตะให้เร็วนะคะ เพราะถ้าเตะช้าเราจะจมค่ะ ถ้ารู้สึกว่าจะจมนะคะ ก็อย่าลืมแอนอกยกคางนะคะ แล้วกอดโฟมให้แน่นๆ เพราะโฟมนี่แหละที่จะทำให้เราลอยน้ำ ถ้าปล่อยโฟมก็จะจมค่ะ ต่อไปนะคะก็จะจับโฟมด้านล่างนะคะ ใช้มือสองมือของเรานะคะ จับโฟมด้านล่าง เหยียดแขนให้ตรง เตะขาเหมือนเดิม แล้วก็อย่าลืมแอนอกยกคางกันด้วยนะคะ พยายามผ่อนคลาย เมื่อไหร่ที่เราเกร็งนะคะ เราจะจมทันทีค่ะ ต่อไปนะคะ เตะขาแบบไม่มีโฟม เอาแขนสองข้าง ประกบข้างลำตัว แล้วนอนหงายเตะขา แขนต้องเหยียดตรงนะคะ ถ้ารู้สึกว่าตัวจม อย่าลืม ยกคาง แอนอกค่ะ แล้วก็เตะขาเร็วๆ การเตะขากรรเชียงนี้นะคะ กว้างไปก็ไม่ดี แคบไปก็ไม่ดีค่ะ เพราะไม่มีแรงส่งก็จะทำให้เราจมได้เหมือนกันค่ะ การใช้แขนท่ากรรเชียง หลักการในการเรียนแขนโดยการใช้โฟม จะใช้มือของเราจับโฟมด้านล่าง จากนั้นก็จะเหวี่ยงแขนท่ากรรเชียง เวลาเหวี่ยงแขนต้องเหยียดแขนให้ตรง เวลาเหวี่ยงแขนนิ้วโป้งเราจะนำ จังหวะที่เราเหวี่ยงแขนนิ้วโป้งพลิกเป็นนิ้วก้อยค่ะ เพราะเวลาเราเหวี่ยงแขนไปข้างหน้าเสร็จปั๊บ ก็จะใช้ฝ่ามือผลักน้ำไปให้สุด จับโฟม จากนั้นสลับแขนทำเหมือนเดิมเลย เหวี่ยงแขน ดึงน้ำ เหวี่ยงแขน ดึงน้ำ เวลาทำแบบนี้อย่าลืมเตะขาด้วยนะคะ พอชินแล้วก็ทำแบบไม่มีโฟมค่ะ เวลาเราว่ายกรรเชียงโดยที่ไม่มีโฟม มันจะทำให้ลอยตัวยากขึ้นค่ะ จะทำให้เราเสียสมดุลได้ เพราะฉะนั้นต้องเหวี่ยงแขนต่อเนื่อง ห้ามช้าเด็ดขาดนะคะ ช้าเมื่อไหร่เราจะจมทันทีค่ะ การว่ายกรรเชียงที่ถูกต้องมีอยู่สามอย่างหลักๆค่ะ คือ เรามาเริ่มทำอย่างแรกกันค่ะ body position หรือการจัดวางลำตัวมันสำคัญมาก ถ้าจัดวางลำตัวดีก็ลอยน้ำ ถ้าจัดวางลำตัวไม่ดีก็จะจมน้ำค่ะ การจัดวางก็คือแอนอกยกคางทำให้ตัวเราลอยค่ะ หลักการที่สอง การใช้แขน ท่ากรรเชียงก็จะมีสองจังหวะนะคะ คือจังหวะเหวี่ยงแขนกับจังหวะดึงน้ำ เราต้องมั่นใจว่าแขนตรงตลอดเวลา ห้ามงอแขนเวลาเหวี่ยงแขนค่ะ โยนแขนไปด้านหน้า จังหวะดึงน้ำ ใช้ฝ่ามือของเราจับน้ำ ตั้งแต่ข้างบนมาสุดที่ข้างลำตัวค่ะ หลักการสุดท้ายคือเตะขา อย่าลืมเหยียดขาให้ตรง เหยียดปลายเท้า เตะขาขึ้นลงเร็วๆ ไม่กว้างเกินไปหรือแคบเกินไปนะคะ จะทำให้เสียสมดุลได้ หาจุดกึ่งกลางเตะขาให้พอดีค่ะ
เด้
เฮ้ยบอกบอกมันติดดากว่ะ
ก็ด่ามึงไงวะ
เร็วอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไอ้มันสุดปั๊บ หัวน่ะอยู่ซื่อขวานี่เขาแงนเขาขึ้นมาที่สามปั๊บแล้วก็ซ้ายอีก แล้วก็ขวาอีก แล้วก็ซ้ายอีกแล้วก็แงนหน้าออกเออเท่านั้นล่ะแงนหน้าออกสองเที่ย